โอ้โห คุณผู้ชมดูนี่สิครับ ต้นคริสต์มาสนี่แบบว่าต้นใหญ่มากเลยที่ห้าง One Bangkok ที่เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำพุของทางห้าง ก็คือจะเป็นตามนี้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ได้มีการจัดหิมะด้วย ดูสิสวยงามมากๆเลยของงานวันคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ในปี 2025 ก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ต้นคริสต์มาสก็อลังการสวยงามตามนี้เลย Win solo trip ซีซั่น 5 โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการไปท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวนะครับก็คือจะเป็นการท่องเที่ยวรับปีใหม่ปี 2025 หรือ 2568 นะครับผม เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปในรูปแบบของ VLOG เพราะว่าจะมีคลิปท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็คลิปกินอีกนิดหน่อย ก็คือจะเป็นตามนี้เลย โดยสถานที่ที่ผมได้ไปถ่ายทำนะครับ ก็คือจะเป็นห้างเปิดใหม่อย่างห้าง One Bangkok แล้วก็อีกห้างหนึ่งก็คือจะเป็นห้าง CentralWorld ทั้งสองห้างก็คือจะจัดธีมวันปีใหม่เลยนะครับ วันคริสต์มาสด้วย คลิปนี้จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณของถนนพระราม 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยถนนสายนี้นะครับก็คือจะอยู่ในเขตของแขวงลุมพินี โดยถนนเส้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นถนนเส้นสำคัญของบริเวณแถวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นตามนี้เลย และนี่นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของโครงการ One Bangkok ก็คือจะเป็นห้างเปิดใหม่นี่แหละครับ เป็นห้างที่แบบว่าตกแต่งออกมาได้แบบว่าสวยงามมากๆสำหรับใครคนไหนที่ต้องการจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ภายในห้าง One Bangkok เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของห้าง One Bangkok จะเห็นได้ว่าการตกแต่งภายในนี่แบบว่าสวยงามมากเลยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มาเที่ยวห้างแห่งนี้แล้ว แล้วก็อยากจะหามุมห้างแบบว่าสวยๆ มุมถ่ายรูปก็เชิญกันมาได้เลยนะครับ รับรองคุณผู้ชมต้องถูกอกถูกใจ แล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ดูสิครับ มีโซนแบบว่าออกจากธรรมชาติด้วย สวยงามมากๆเลย ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบการตกแต่งของห้างนี้นะครับ มีแมวด้วย แล้วก็มีซุ้มสำหรับมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้ นี่สวยงามมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นถัดๆไป โดยชั้นนี้นะครับก็คือจะมีร้านขายของจำนวนมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมไปเรื่อยๆนะครับ ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยว่าห้างแห่งนี้มีอะไรบ้าง ร้านนี้ก็จะขายเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็อุปกรณ์ gaming ต่างๆ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้าน iStudio by Copperwire ก็คือจะขายพวกสินค้า Apple นะครับ ก็คือจะมีทั้ง iMac นะครับผม แล้วก็มี iPhone 16 ด้วย ร้านนี้ก็คือจะเป็นช็อปของ AIS แล้วก็ขาย iPhone 16 Pro Max แล้วก็ iPhone 16 Series ด้วย ร้านนี้ก็คือจะเป็น Toy R Us ก็คือจะขายเกี่ยวกับพวกของเล่นต่างๆนะครับ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านที่มีชื่อว่าสารพัดไทย ก็คือจะขายสินค้าแบบไทยๆ ร้านนี้นะครับก็คือร้านบุญตงกี่นะครับ ใครที่อยากจะมากินก็มากินได้ แล้วก็มีขายไก่ด้วยนะครับ KFC แล้วก็ร้านถัดมาก็คือจะเป็นร้านชาบูที่มีชื่อว่าชาบูชิก ใครที่อยากจะมาก็มาได้ แล้วก็มีร้าน Easy Buddy ด้วย รวมถึงมีร้านสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ใครที่อยากจะมาอุดหนุนก็เชิญกันมาได้เลย แล้วก็มีร้านค้าขายของอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครคนไหนที่มาจับจ่ายใช้สอยก็สามารถมาซื้อก็ได้เลย แล้วก็ในส่วนของโซนขายของนะครับ ก็คือจะมีร้านขายนาฬิกาด้วย ใครที่อยากจะมาซื้อก็ไม่ควรพลาด แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านมูจิกด้วย ซึ่งเป็นร้านจากญี่ปุ่น รวมถึงมีร้านขายของชำสไตล์ญี่ปุ่นอีกนะครับ และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของยามค่ำคืนของบริเวณห้างวันแบงคอกก็คือจะเห็นได้ว่าวิวของกรุงเทพนั้นแบบว่าสวยงามมากเลยนะครับในบริเวณใกล้เคียงแห่งนี้ ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมตอนกลางคืนของห้างวันแบงคอกให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาดูกันซิว่าบรรยากาศกลางคืนเป็นอย่างไร นี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศกลางคืนครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่าห้างวันแบงคอกนี่แบบว่าสวยงามมากเลย การตกแต่งไปด้วยป้ายโฆษณาและก็บิลบอร์ด ส่งผลให้มีสีสันที่แบบว่าสวยงามมากๆ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณลานกว้างกลางแจ้งของห้างวันแบงคอกนะครับผม โดยในบริเวณตรงนี้ก็คือจะใช้เป็นพื้นที่ของลานกิจกรรมต่างๆ ก็คือจะเป็นพื้นที่โล่งแจ้งเลยนะครับ มีต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้เลย โดยสถานที่แห่งนี้ก็คือจะมีชื่อว่า One Bangkok Park นั่นเอง สวยงามมากๆเลย ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนอุโมงค์นั่นเองสำหรับใครที่ต้องการจะมาก็มากันได้ เชิญกันมาได้เลย และอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของลานกิจกรรมนะครับผมก็คือจะเป็นตามนี้เลย และในที่แห่งนี้ก็คือจะเป็นที่ที่ผู้คนนะครับนิยมมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก นี่นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของ One Bangkok Park จะเห็นได้ว่ามีน้ำพุที่แบบว่าสวยงามมาก แสงสีนี่แบบว่าสวยงามสุดๆไปเลย และอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำพุในรูปแบบของ slow motion นะครับ ก็คือจะเป็นภาพแบบภาพช้า slow motion อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโซนคริสต์มาส market ก็คือจะเป็นตลาดคริสต์มาสนี่แหละครับใครที่อยากจะมาซื้อของก็มาซื้อได้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือจะใกล้กับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาถ่ายรูปบริเวณของต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ของห้างวันแบงคอกที่กรุงเทพนะครับก็สามารถมาได้เลย
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now.
เช้าวันถัดมาผมก็ได้นั่งรถเมล์นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรมฟลอริดาผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของบริเวณของรถเมล์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับบรรยากาศก็คือตามนี้เลย ในขณะนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่โรงแรมฟลอริดาไปที่เรียบร้อยแล้วโดยในโรงแรมแห่งนี้นะครับก็คือจะอยู่แถวแถวพญาไทนี่แหละครับและนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรอบหน้าบริเวณของโรงแรมฟลอริดาของกรุงเทพนะครับผมก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย บรรยากาศโดยรอบก็คือจะติดรถไฟฟ้าเลยใครที่อยากจะมาพักก็มากันได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นด้านในของโรงแรมฟลอริดาของกรุงเทพนี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลยนี่ก็คือจะเป็นในบริเวณของล็อบบี้แล้วก็มีห้องอาหารแทมป้าด้วย เอาละครับเดี๋ยวผมก็คือจะนั่งรถไฟฟ้าไปที่สถานีแถวแถวชิดลมนะครับนี่ในตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่บริเวณของสถานีรถไฟฟ้าชิดลมไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมของบริเวณนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลย และผมนะครับได้เข้ามาที่ห้าง Mercury View นะครับผมโดยห้างแห่งนี้นะครับก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็บริเวณของสถานีรถไฟฟ้าชิดลมเลยใครที่อยากจะมาก็เชิญกันมาได้เลยนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของห้างครับผม และผมก็ได้มากินที่ร้าน Subway นะครับโดยร้าน Subway ก็คือจะเป็นร้านขายเกี่ยวกับพวกขนมปังพวกแซนด์วิชเนี่ยนะครับมาจากอเมริกาเลยและอันนี้ก็คือจะเป็นภาพของโฆษณาของร้าน Subway นะครับบรรยากาศโดยรวมภายในร้านก็คือจะตามนี้เลยส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ของร้านนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นป้ายนะครับที่เป็นบอกราคาบอกสินค้าต่างๆ อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูนะครับผมใครที่อยากจะมาสั่งซื้อแซนด์วิชก็สามารถมาสั่งซื้อกันได้เลยรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆนี่นะครับก็คือจะเป็นเมนู Subway ที่ผมได้สั่งซื้อมานี่ก็คือจะเป็นซอง Subway แบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นแซนด์วิชทูน่านะครับเป็นขนมปังที่ผมใส่ทูน่าใส่ชีสใส่ผักต่างๆแล้วก็ใส่ซอสด้วย อันนี้ก็คือจะเป็น wrap ไก่เทริยากินะครับผมส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูคุกกี้นะครับเป็นของหวานเป็นคุกกี้สไตล์ soft bake น่ากินมากใครที่อยากจะมาซื้อก็มาซื้อได้ เอาแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดูในตอนนี้ผมก็ได้มาที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ก็คือบรรยากาศเป็นประมาณนี้เลย และอันนี้ก็คือจะเป็นอาคารโดยรอบของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของอาคาร Apple Store จะเป็นร้าน Apple Store นี่แหละครับและนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศภายในร้าน ร้านนี้นะครับมีทั้งชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ด้วย รวมถึงขายเคส iPhone ด้วยนะครับผม นี่ก็คือจะมีทั้ง iPhone SE iPhone 14 15 แล้วก็ 16 ขาย และอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ iPad นะครับ จะเห็นได้ว่าสวยงามมาก แล้วก็มีเคส Smart Folio ขายด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ iMac รุ่นใหม่นะครับ เป็นชิป M4 เป็นชิป M4 Series เลย ก็คือใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มี Mac Pro ด้วย อันนี้ก็คือจะเป็น MacBook Pro นี่ก็คือจะเป็น Apple Watch Ultra และนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของหูฟังครับผม นี่นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของบริเวณด้านในของห้าง CentralWorld ครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมาเดินเล่นต้องการจะมาช้อปปิ้งหาของกินต่างๆหรือต้องการจะมาหามุมสวยๆในการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอก็สามารถมาได้เลยนะครับรับรองคุณผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นของตกแต่งของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นร้าน The Gadget นะครับ ร้านถัดมาก็คือจะเป็นร้าน 425 Degree ก็คือจะเป็นร้านชื่อดังเลยใครที่อยากจะมาซื้อของก็มาซื้อได้มีเคสโทรศัพท์มากมาย ต่อมาก็คือจะเป็นร้านขายไก่เจิ้งซินนะครับมาจากเมืองจีนก็คือจะเป็นตามนี้เลย แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นร้านขายสุกี้นะครับและอันนี้ก็คือจะเป็นร้านฮอตพอตก็คือจะเป็นไฮดีเหลา และอันนี้นะครับก็คือจะเป็นร้านค้าขายอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มากันได้มีร้าน BHC Chicken จากเกาหลีด้วยรวมถึงมีร้านขายของมูจิจากญี่ปุ่นด้วยนะครับใครที่อยากจะมาก็มาเลย เอาแล้วครับในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาภายในร้าน Easy Buddy แล้วด้านในของภายในร้านนะครับก็เต็มไปด้วยโต๊ะนั่งก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มีทีวีสำหรับโฆษณาด้วยนะครับแล้วก็มีที่วางขวดซอสด้วยเอาไว้ตั้งโชว์ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นในบริเวณของโซนโต๊ะนั่งก็คือจะตามนี้แล้วก็มีหลอดไฟด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของเมนูอาหารอย่างที่1ก็คือจะเป็นข้าวผัดกะเพราข้าวเหนียวปลาแซลมอนอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อปลาแซลมอนแบบว่าน่ากินมากๆเลยแล้วก็มีไข่ดาวเป็ดข้าวโพดย่างด้วย รวมถึงยังมีน้ำปลาพริกแล้วก็หัวไชเท้าด้วย แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆแถมมาด้วยนะครับ เมนูจานที่ 2 ก็คือจะเป็นข้าวผัดกะเพราข้าวเหนียวคอหมูย่าง ดูสิใบกะเพรานี่แบบว่าอร่อยมากๆ น่ากินมาก แล้วก็มีไข่ดาวเป็ดแล้วก็ข้าวโพดย่างด้วย รวมถึงมีหัวไชเท้ากับน้ำปลาพริก และอันนี้ก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ เมนูน้ำที่ผมได้สั่งมาอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำใบเตย ก็คือจะเป็นรสชาติดีมาก อย่างที่2นะครับก็คือจะเป็นน้ำฝรั่ง รสชาติก็คืออร่อยมากชอบมากเลย เอาแล้วครับในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานคริสต์มาสปีนี้นะครับก็คือจะเป็นงานธีมหมู่บ้านวันคริสต์มาสแล้วก็เป็นธีมอาร์ตทอยด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก็มากันได้ มีน้องหมามาเที่ยวด้วย และอันนี้นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของด้านในหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านสไตล์วันคริสต์มาสนี่แบบว่าจัดออกมาได้สวยงามมากๆเลยอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็คือจะจำลองมาจากหมู่บ้าน Regent Street ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอสถานที่แห่งนี้ยังมีการประดับไฟที่แบบว่าสวยงามระยิบระยับมากเลย ใครที่อยากจะมาชื่นชม อยากจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก็ไม่ควรพลาด ดูสิครับ โอ้โห แบบว่าสวยงามมากเลยนะครับ เป็นหิมะจำลองแล้วก็มีไฟด้วย สวยงามสุดๆไปเลย ผมว่าคอนเทนต์ที่นี่นะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดจะมาทำนี่ดูสิครับ มีนาฬิกาแบบนี้ด้วย และอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแบรนด์โคคาโคล่านะครับ เป็นในรูปแบบของรถไฟสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปรถไฟของโคคาโคล่าก็สามารถมาถ่ายรูปได้เลย นี่ก็คือจะเป็น Merry Christmas แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลย มีซุ้มให้เข้าไปด้านในด้วย ในส่วนของตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดยอดฮิตในการถ่ายรูปเลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นโซนปล่อยหิมะ ก็คือจะเป็นหิมะจำลองเนี่ยแหละครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาสัมผัสหิมะจำลองก็มาสัมผัสได้นะครับ ดูสิครับ สวยงามมากๆเลย นี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลยครับผม
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells.
ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของหุ่นอาร์ตทอยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปในบริเวณส่วนของตรงนี้ก็เชิญกันมาได้เลย รับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆเอาละครับขยับมาอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนที่ใกล้ๆกับ Apple Store โดยในโซนนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นโซนไฮไลท์อีกจุดหนึ่งอยู่เหมือนกันของงานนี้ นี่นะครับก็คือจะเป็นในโซนที่แบบว่าเป็นคริสต์มาสต้นใหญ่ แล้วก็มีป้ายเขียนว่า Merry View 2025 นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปในบริเวณตรงนี้ก็สามารถมาได้เลยนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็เหมาะแก่การถ่ายรูปอยู่เหมือนกัน นี่นะครับมีอาร์ตทอยด้วย สวยงามมากๆเลย
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep.
ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip ใน YouTube แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งด้วยล่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครเลยอ้อแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะ พิมพ์คำว่า Win Solo Trip เป็นภาษาอังกฤษในแอป Facebook หรือในเว็บไซต์ Facebook ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมก็คือจะเจอแฟนเพจของผมเลยทันที และผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2025 หรือ 2568 ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงปีใหม่นี้คุณผู้ชมไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ ในตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม